สวัสดีครับ พบกันแล้วครับผมกับธงไทยออนทัวร์ วันนี้มานำแนะนำเมนูเด็ดครับผมเมนูเมนูอาหารไต้หวันครับ เมนู สร้างภูมิคุ้มกันต้านโควิดครับผมนี่ นี่เลยครับผมต้มไก่ ต้มไก่ใส่เหล้าครับผมไต้หวันเรียกง่ายภาษาจีนนะต้มไก่ใส่เหล้าแต่ เครื่องปรุงมีหลายอย่างนะครับผมมันมีมีมี ไก่มีขิงครับผมเนี่ยมีขิงแล้วก็มี พุทราจีนครับผมแล้วก็มีโกกี้โกกี้แดงๆโกกี้ แล้วก็มีครับผมน้ำมันงาดำ เนี่ยน้ำมันงาดำครับผม แล้วที่ขาดไม่ได้ครับผมนี่ครับผมสี่สิบดีกรีครับผม แต่ผมอ๋อขวดนี้มาเป็นของเหล้าองุ่นครับผมองุ่นเหล้าองุ่นสี่สิบดีกรีครับอืม ก็จะมีผักข้างเคียง ใส่กระหล่ำแล้วก็ข้าวโพดครับผมข้าวโพดครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเตรียม ล้างหั่นขิงล้างไก่ ล้างผักแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวเจอกัน วันนี้ใช้บริการของกระทะเหล็กครับผมนี่กระทะเหล็กโอเคนะครับก็ต้องใช้น้ำมัน น้ำมันงาดำผัดผัดไก่ครับผมผัดขิงผัดขิงครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับผม ครับผมนี่เรียบร้อยแล้วครับนี่ผัด ข้าวโพดไก่ ขิงหั่นเรียบร้อยครับผม นี่เตรียมผมลงกระทะครับ นี่นี่ก็ผมเทแล้วผมนี่น้ำมัน น้ำมันงาดำครับผมอืม ไม่ต้องใช้น้ำมันหมูนะครับใช้น้ำมันงาดำแทนเลย ครับผมนี่ประโยชน์ต่อร่างกายสูงมากครับผมนี่ขวดนี้ครับผม นี่กี่เทหมดเลย <laughs> ประมาณ สามร้อยซีซีครับผม เราเปิดแก๊สครับผมเปิดแก๊สแล้วก็จะ เปิดไฟเบาๆให้แรงครับผม เดี๋ยวเราก็จะผัดขิงก่อนครับผมขิงใส่ครับผม อ๋อผัดขิง ครับผม ขิงผัดให้จนแบบให้มันหอมๆมีกลิ่นหอมมาครับผม กลิ่นหอมมาเสร็จแล้วเราจะใส่ไก่ลงไป เมนูนี้อาจจะแปลกๆครับเพราะเมืองไทยเราไม่เคยไม่มีใครทำแบบนี้มาก่อน นี่เป็นอาหารไต้หวันครับผม จะผัดขิงหอมๆเนี่ยนะเดี๋ยวจะเปิดที่ดู ลมไปนิดนึง อาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไร ผัดขิงให้หอมๆเดี๋ยวเราจะเอาไก่ลงผัด เมนูนี้ครับใส่แค่เกลือครับผมอย่างอื่นไม่ต้องใส่ครับผม ใส่แต่เกลืออย่างเดียว โอ้โหความหวานความหวานจะมาจากไอ้พุทราแดงกับโกกี้กับความหวานออกมามากมันจะหวานขึ้นมันจะหวานมากครับผมอร่อย นะครับโอ้ยหอมแล้วครับผมขิงเริ่มเหลืองแล้วครับ ครับเริ่มเหลืองแล้ว เสร็จแล้วก็จะเอาไก่ เอาไก่ลงเลยครับผมนี่ไก่ที่ล้างไว้เมื่อกี้ เอาโอเคครับผมจะเอาไก่ลง ครับผมนี่ใส่ไก่ไปแล้วครับนี่ผัดไก่ คั่วจนกว่าที่หนังไก่มันหดครับผมจะได้ไม่คาว คือเหมือนกับทำอาหารไทยครับผมคือคั่วมันหนังหดแล้วค่อย เติมน้ำลงไปครับผมเติมน้ำลงไปแล้วก็ ปิดฝาไว้ให้มันเดือด โอเคครับเดี๋ยวผัดไปเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวเดือดแล้วจะใส่น้ำลงไปแล้วก็จะใส่พวก ข้าวโพดครับผมข้าวโพดแล้วก็ พุทราแดงครับผมใส่ลงไปสองอย่าง ส่วนผักกับ โกกี้แดงใส่ทีหลังครับผมเพราะวันนี้มันจะเละง่ายครับผมใส่ทีหลัง แล้วก็สุดท้ายคือเหล้าครับผมเหล้าสุดท้ายสุดเลย โอเคนะครับผมผัดไปเรื่อยครับผมผัดจนกว่า หนังไก่จะหดแล้วก็จะเติมน้ำลงไปครับผม ครับผมตอนนี้ ต้มมาสักระยะหนึ่งแล้วครับผมตอนนี้พร้อมที่จะใส่ โกกี้ครับผมนี่โกกี้ครับผมใส่ไปเลยครับ โกกี้ ใส่โกกี้แล้วก็ผักครับผม โกกี้ เพิ่มรสหวานครับผม บำรุงสายตาครับผมโกกี้ บำรุงสายตาบำรุงปอด ต่อไปก็จะเป็นผักครับผมผักก็ ดูก่อนครับว่าจะเยอะไหม อ๋อไม่เยอะครับผมใช้ได้ ใส่ผักเพื่อ ให้ คือกินแต่เนื้อก็ไม่อร่อยผมมีผักบ้างครับผมจะได้เคี้ยวมันจะได้ไม่ไม่ติดฟันเยอะ <laughs> มีผักข้างเคียงครับผม ผมจริงไม่ใส่ก็ได้ครับผัก แต่ถ้าใส่แล้วจะดีไปอย่างนึงมันมีประโยชน์ต่อร่างกายผมวิตามิน โอเคนะครับอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะขั้นสุดท้ายสุดท้ายคือใส่เหล้าครับผม เหล้าก็มีนะครับนี่เหล้าเตรียมไว้แล้วครับนี่ครับประมาณสัก สองร้อย สองร้อยซีซีครับผมสี่สิบดีกรีครับผม โอเคนะครับปิดฝาแป๊บนึง ปิดฝาเสร็จแล้วก็อีกสักอีกสักนาทีนึงก็จะใส่เหล้า ครับผมได้เวลาแล้วครับโอเคครับผมผักเราก็สุกแล้วครับผม ในเวลาเติมเหล้าแล้วครับนี่ สี่สิบดีกรีใส่เลยครับผม เรียบร้อยครับผม แต่เวลาเติมเหล้าอย่าปิดฝานะครับอย่าปิดฝา ให้ไอ้ ดีกรีเหล้ามันระเหยออกมาครับผมมันจะไม่ฉุนมากเกินไป โอ้โหครับ เหลืองอลามเลยข้าวโพด ไต้หวันไม่มีข้าวสาลีครับมีแต่ข้าวโพดครับผมข้าวโพดหวาน โอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอบนโต๊ะอาหารครับ โอ้น่ากินครับผม ครับผมนี่หลังจากทำเสร็จแล้วครับผม นี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับผมออกมาเป็นแบบนี้ นี่ จะมีขิงมี มีขิงมีพุทราแดงครับผมใกล้ๆครับผม ดูใกล้ๆเลยงานนี้ ครับผมนี่มีหน้าตาแบบนี้ มีขิงมีพุทราแดงมีโกกี้ครับผม อาหารหลัก แล้วชิมดูครับว่าจะอร่อยไหม <laughs> เมนูนี้นานๆทำทีครับผมเพราะว่า อากาศหนาวๆถึงจะทำได้ครับผมเพราะ อาหารนี่กินแล้วมันจะร้อนครับผมเพราะมันจะมีขิงมีน้ำมันงาดำทำให้ร่างกายอบอุ่น กินหน้าหนาวดีครับผมแต่หน้าร้อนไม่นิยมกินครับมันจะร้อนเกิน ชิมดูนะครับผมอร่อยไหม อันนี้เนื้อไก่ ซื้อเนื้อไก่ที่ ซูเปอร์มาร์เก็ตมาครับผมจะเป็นเนื้อ เนื้อไก่พันธุ์มันจะสุกง่ายครับผมไม่เหมือนเนื้อไก่บ้านมันจะสุกยาก ชิมดูครับอืม อืม หวานครับผมหวานมาก หวานพุทรากับไอ้ คุกกี้แล้วก็ข้าวโพดครับผมข้าวโพดหวาน ชิมน้ำก่อนก็มีรสชาติเหล้ายังอยู่มา โอ้เหล้ายังอยู่ครับผม อืม ขิงกินได้ครับ ที่ ที่ใส่เข้าไปกินได้หมดครับขิงก็กินได้ขิงแผ่นอย่างเงี้ยครับผมขิงแผ่นอย่างเงี้ยมันช่วยบำรุงร่างกายครับผม อย่างน้อยๆก็ไข้หวัดก็ไม่มาก้ำกายครับผม อืมขิงอร่อยครับ เผ็ดๆร้อนๆอย่างนี้เลย แต่ผมชอบกินนี่มากครับผมชอบกินพุทราแดงเนี่ย หวานครับอร่อย พุทราแดงผมชอบกินมากครับผม หวานอร่อย อืม อร่อยมากครับ เมนูนี้ก็ถือว่าสำเร็จนะครับผมถือว่า ยังไม่ลืมสูตร <laughs> นานๆทำทียังไม่ลืมสูตรครับผม แต่มีข้อจำกัดครับเมนูนี้กินแล้วนะครับผมบอกก่อน ถ้ากินเสร็จแล้ว ห้ามขับรถครับผม ห้ามขับรถ เพราะมันมีเหล้าอยู่ข้างในครับผมถ้าไปเป่าแอลกอฮอล์จะไม่ผ่านทันที ห้ามขับรถเด็ดขาดผมกินแล้วต้องนอนอยู่บ้าน หรือถ้าไปไหนก็ต้องคนอื่นพาไปผมอย่าอย่าขับ อย่าขับรถเองนะครับอันได้ไม่ผ่านครับผม โดนปรับเงินแน่นอน โอ้โห สี่สิบดีกรี เจ๋วครับผมวันนี้ก็ธงไทยออนทัวร์ครับ กับ อาหาร สร้างภูมิคุ้มกันต้านโควิดครับผม ต้มไก่ตุ๋นยาจีนใส่เหล้า แล้วก็น้ำมันงาดำครับผม หลักๆคือขิงครับผมน้ำมันงาดำกับขิงครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย